แปดแล้วไทย
เจ็ดสิบแปดแล้วนะ
เออ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเจ็ดสิบแปดยังทำได้ทุกอย่างเลยเนาะยาย
เออเท่าผู้ชายนั่น
อืม
แปดสิบสาม
อายุเจ็ดสิบแปดปกติเขาต้องนั่งพักผ่อนแล้วนะ
ใครว่าเขานั่งพักผ่อน
<laughs> ครับผมแต่คุณยายนี่ หยุดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
อืมอยู่ไม่ได้
แล้วเวลาวัวกินหญ้าคุณตาคุณยายรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้มันอิ่มก็ดีใจ
ดีใจ
อืม
ดีใจยังไงคุณยาย
ดีใจโอ้ งัวนี่มันอ้วนดี
อ๋อ
อย่างนั้น
ครับผม มันอ้วนไม่มีโรคไม่มีอะไรนะคุณตาเนาะ
ไม่มีโรคไม่มีไม่ไม่เคยมี
สวัสดีครับคุณตาคุณยาย
สวัสดีครับ
สวัสดี
ที่นี่ที่ไหนครับ บ้าน
บ้านอยู่นู่น
บ้านอยู่ ข้างใน
ข้างใน
ตอนนี้ที่นาเป็นที่นา
อ๋อครับผม
นี่ที่นา
หมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านศรีราชา
ตำบล
ตำบลประดู่
อำเภอ
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับอันนี้คือสวนพริกของคุณยาย
เออสวนพริกของคุณยาย
ได้ขี้วัวมาใส่สวนพริก
เออ
อ๋อเห็นคุณยายบอกว่าถ้าเอาขี้วัวใส่สวนพริกนี่พริกจะสวยมากๆเลยเหรอครับ
เออสวยมาก
อืมอันนี้ขายด้วยเหรอครับคุณยาย
ขายแล้วสามชุดสี่ชุดห้าชุดแล้วเฮ้ย
อ๋อ
ตั้งแต่ไอ้ สี่สิบ
ตอนนี้กิโลเท่าไหร่คุณยาย
กิโลยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าอืมคุณยายก็ตัดหญ้าตรงนี้ให้
เออตัดหญ้าตรงนี้ให้งัว
ครับผม
วันละสองแถวสองแถวก็พอกินแล้วงัวไม่เยอะ
อืมครับผมทางนู้นคือหญ้าเนเปีย
นี่เกีย
แล้วทางนี้ก็คือหญ้าเพงโกล่า
เออเชงโคลา
อันไหนวัวกินดีที่สุดคุณยาย
โอ้อันไหนก็กินหมด
<laughs> อันไหนก็กินหมดเลยเหรอ
เออ
อ๋อ
ไม่เหลือ
คือคือเมื่อก่อนตรงนี้เป็นทุ่งนา
ทุ่งนา
แล้วคุณยายขายวัวได้ก็ถมที่
ถมที่
อืม
แล้วก็ปลูกหญ้าดู
ครับผม ทำไมยายถึงเลิกปลูกหญ้าแพงโกล่าล่ะครับ
โอ้เขาง่วงเขาว่ามันมันเร็วมันโตเร็ว
อ๋อมันโตเร็ว
เออเลย
ครับผม เลยปลูกหญ้านี้
เลยปลูกหญ้านี่
ครับผมเคยได้เคยเคยได้ขายบ้างไหมครับ
นี่คือ โบไม่ขายเอาไว้ให้งัว
เอาไว้ให้วัวเราอืมเนี่ยผู้ชมครับอันนี้เป็นหญ้าแพงโกล่า
อืม เออ สวยนะ ถ้ามันเกิดสูงสูงนี่สวย
สวยเลยจนไม่อยากตัด
เออไม่อยากตัด
<laughs> คือ
นี่มันต่ำได้นี่
อ๋อปกติสูงขนาดไหนคุณยาย
โอ้สูงเพียงหัวเข่า
อ๋อสูงถึงหัวเข่าเลย
อืม
ถ้าถึงหัวเข่าคอยตัด
ค่อยตัด
ครับผมไอ้ที่ไอ้ที่เราตัดตรงนี้เนี่ยประมาณสักกี่วันถึงจะได้เก็บอีกครับคุณยาย
นี่ตัดแล้ว โอ้สิบวันก็ได้เก็บละ สิบกว่าวันนี่
อ๋อสิบกว่าวันก็ได้ตัดแล้วใช่ไหมครับ
อืมไอ้ตัด
เวลาเราตัดเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
แล้วก็รดน้ำ
รดน้ำ
ครับผม คุณตาคุณยายครับตอนนี้วัวราคาถูกมากๆเลย
โอ้ถูกมาก
ถูกมาก
แล้วคุณตาคุณยายรู้สึกยังไง
ๆโอ้ลูกถึงจะไง ทำไมอย่างนี้ล่ะ
เลี้ยงไว้อย่างนี้
ถ้ามัน
เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน
เลี้ยงไว้ก่อนถ้ามันขึ้นก็ค่อยเอา
ไปขาย
ขาย
อ๋อตอนนี้ไม่รีบร้อนใช่ไหมครับ
ไม่ร้อน
ร้อน
ถ้าเกิดว่าขายตอนนี้ขาดทุนใช่ไหม
ขาดทุน ตัวละหมื่นกว่า
ตัวละหมื่นกว่า
โอ้
เมื่อปีที่แล้วราคาเท่าไหร่ครับพวกนี้
โอ้สอง
โอ้สองหมื่นแล้ว
สองหมื่นกว่า
สองสาม
แต่ปีนี้ไม่ได้เลย
อ๋อ ปีนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ปีนี้ราคา
ปีนี้หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
แต่ก็ยังไม่เลิกเลี้ยงเนาะ
ครับ
ครับผม
ไม่ ไม่เลี้ยงยังไง อยู่ไม่มีเวียกก็ต้องเลี้ยง
อยู่ไม่มีเวียก
อืม
ทำไมยายบอกอย่างนั้นล่ะ
โอ้เขาไม่มีเวียกเด้
อ๋อเลี้ยงวัวนี่เป็นเวียกได้เลยใช่ไหม
เออ เออได้ <laughs>
<laughs> แล้วเวลาวัวกินหญ้าคุณตาคุณยายรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้มันอิ่มก็ดีใจ
ดีใจ
อืม
ดีใจยังไงคุณยาย
ดีใจโอ้ งัวนี่มันอ้วนดี
อ๋อ
อย่างนั้น
ครับผม มันอ้วนไม่มีโรคไม่มีอะไรนะคุณตาเนาะ
ไม่มีโรคไม่มีไม่ไม่เคยมีเลย
ไม่มีโรคไม่มีภัย เลี้ยงง่ายนะ
ครับผม
เออมัน
เลี้ยงข้างใน
อ๋อคุณคุณตาคุณยายเลี้ยงกันสองคนอืมเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับคุณยาย
โอ้แต่กี้มัน
โอ้นานแล้วนานแล้ว
สิบสองตัวนะสิบหกตัว
ครับผม ครับผม
ขายไปมันมีราคาหน่อย
ยี่สิบกว่าปีแล้วเลี้ยงวัวมา
อ๋อ
เลยขายไปเรื่อยๆเหลือแค่นี้ล่ะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ก็คือเราขายตอนที่มีราคา
เออตอนที่มีราคาไม่มีราคาขายทำไมเนาะ
โอ้คำพูดนี้ดีอะคุณยายขอจับมือหน่อยอ๋อ
เออ
ต้องมีราคาถึงจะขาย
มีราคาจะขาย
ครับผม
ถ้าไม่มีราคาก็จงไว้อย่างนี้ล่ะ
เลี้ยงไว้อย่างนี้
เลี้ยงไว้อย่างนี้
เดือดร้อนไหม
ไม่เดือดร้อน
เพราะว่าเราไม่ได้ให้กินหัวอาหารอะไรเนาะ
ไม่
เราให้กินหญ้าที่เราปลูก
ให้กินหญ้า
อืม
ยาธรรมดาเลย
หญ้าธรรมดาเลยปกติวัวมันกินหญ้าหรือหัวอาหารนะเมื่อปกติเลยเนี่ย
หญ้าทำ อืม
ปกติวัวมันกินหญ้าหรือหัวอาหาร
กินหญ้าไม่เคยได้หัวอาหารให้กินเลย
กินหญ้า อืมยายครับเวลาวัวไม่สบาย เราสังเกตยังไงบ้างครับ
โอ้สังเกตถ้าไม่สบายก็ไม่กินยา
ไม่กินหญ้า
อืมไม่กินยามันนอนก็เอาหมอมาฉีดให้
อ๋อ ครับผมอืมคือถ้าไม่สบายก็จะไม่กินหญ้า
มัน เออ
แล้ววัวของคุณยายได้ปล่อยข้างนอกบ้างไหม
โอ้ปล่อยจะในนี้
ข้างหลังนู่นเหรอ
เออข้างหลัง
ลานทุ่งนาเลยนะ
ทุ่งนา
อ๋อแต่ว่าหญ้าเยอะนะทุ่งนาของคุณตาคุณยายอ่ะ
เออยาเยอะ
ครับครับ
ทำไมเยอะจังเลยล่ะครับ
โอ้มาให้เขาเอาเข้า
อ๋อ
อืม
ยายล้อมไว้ของยายเลย
เออห่วงไว้
ครับผม
อืม ของป้าคนยายคนตานี่ก็ไปไม่ได้เนาะมันแก่แล้ว
อืม ครับผม
เออเขาไว้แถวนี้พ่อได้ให้มันกินเที่ยงก็เอาเข้าคอก
ทำไมเที่ยงต้องเอาเข้าคอกครับ
โอ้มันร้อน
อ้าวไหนว่าวัวทนร้อน
เฮ้ยว่า
อืม
ไม่ใช่ควาย
ครับผม
วัวมันร้อนเอาเข้าคอกไป
อ๋อ
อืมอย่างดีเลย
ดูแลอย่างดีเลย
ดูดูแลอย่างดีเลยกลางคืนก็นอนอยู่นี่
อ๋อนอนกับวัวเลยเหรอ
เออ
มีความสุขไหมครับ
มี
ความสุขยังไงบ้างครับ
โอ้ความสุขก็มีงัวอยู่ก็ได้เงินเหมือนกัน
อ๋อคือถ้าวัวอยู่ที่โล่งๆเนี่ยจะแข็งแรง
แข็งแรง
ออกเพิ่งมาสองปีเอง
วิ่งตอนเช้า
ออกมาจาก
วิ่ง ออกไป
ข้างในสองปีสองปีนี่แหละ
อ๋อ คือเมื่อก่อนวัวอยู่ข้างในหมู่บ้านอับเนาะ
อยู่ อยู่ข้างในครับครับ
อับ โอ้
วัวไม่ค่อยแข็งแรง
ยลมก็ไม่เข้า
ตอนนี้เลย ก็ออกมา
ไม่
ค้างไว้ก็อย่างนี้แหละ
อยู่ที่นา
ครับผมแสดงว่าเราเจอปัญหาเมื่อสองปีที่แล้ว
เออสองปี
คือวัวอยู่ในหมู่บ้านมันอับไม่มีลมระบาย
อยู่บ้าน อับไม่มีลำลม
อ๋อ
แล้วก็ขายไป
เวลาจำเป็นก็ขาย
ตั้งหก หกตัวสิบตัวคนว่าขาย
ครับผม พอมันไม่มีลมระบายคุณยายก็เลยขายวัวมาทำตรงนี้
เออทำตรงนี้
นั่นละ
อืม
กว้างๆให้มันอยู่
ครับผม
วิ่งไปวิ่งมาก็มัน
แต่ก่อนมันเยอะตั้งยี่สิบกว่าตัวนะใครใครทำมันเนี่ยใครทำ
ครับผม ก็คือ
ครอบครัวหรอก
ขายวัวทำคอกวัวเพราะ
ครับ
เออ
ว่าอยากให้มีพื้นที่ให้วัวได้วิ่งอ๋อคือวัวจะไม่อึดอัด
ครับ ครับ
ถ้าวัวอยู่ในหมู่บ้านนี่รู้สึกว่าวัวจะอึดอัด
เออเราที่มันแคบด้วย
อึดอัด
อ๋อ
นะ
ครับผมแสดงว่าตอนนี้วัวอยู่ข้างนอกนี่มันสุขภาพดีใช่ไหมคุณยาย
โอ้สุขภาพดีแข็งแรง
อันนี้คือหญ้าจากสวนพริก
สวนเพชร
อืมเราปลูกหญ้าแล้วก็เอาขี้วัวใส่ได้ด้วยใช่ไหมครับ
เออเอาขิงวัวใส่ถ้าไม่ได้ขิงวัวก็ไม่สวยหรอก
อ๋อ
อืมยาก
แสดงว่าเลี้ยงวัวก็ได้ผลประโยชน์หลายอย่างนะยายเนาะ
โอ้ขี้มันก็ได้
อ๋อ
ไม่ใช่เหมือนขี้คนนะ
<laughs> ทำไมครับคุณยาย
<laughs> ขี้คนมันเหม็นขี้งัวขี้ควายไม่เหม็น
อ๋อ ขี้วัวขี้ควายหอมเหรอ
หอม
<laughs> เนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นความสุขของผู้เฒ่าผู้แก่นะยายเนาะ
เออ
ยายจะเลี้ยงอีกสักกี่ปีนี่
โอ้ตาย
ไม่รู้หรอก
ตายเลยเหรอ
เออ
เอาเอาให้จบชีวิตกันไปข้างหนึ่งเลยใช่ไหม
เออ
อืมเนี่ยผู้ชมครับคุณตาคุณยายก็ยังมีความสุขกับการเลี้ยงวัวคุณยายเลี้ยงมาตั้งแต่ลูกยังเล็กเลย
พอพันใดไฟใดเคยหมดละ
อ
ลูก๋สองคน
อ ครับผม
มีแต่ผู้หญิง
เลี้ยงวัวนี่สร้างรายได้ได้ไหม
ได้
ปีหนึ่งหาเงินได้จากวัวเท่าไหร่ครับ
โอ้ยังถ้าถ้ามันมีราคาก็ขายสองสามตัวนี้ก็ได้แล้ว
อยู่ได้เลยใช่ไหม
อืมสี่ห้าหมื่น
ครับ สี่ห้าหมื่นอืมสี่ห้าหมื่นคุณยายก็ว่าคุณยายอยู่ได้แล้วใช่ไหม
อยู่ได้
แค่เราใช้ให้ประหยัดใช่ไหมคุณยาย
เออประหยัดนะ
ครับผม
อืม
คือคุณยายบอกว่าถ้าตัดหญ้าให้วัวได้กินเนี่ยมีกำลังใจเลยเหรอ
มีกำลังใจ
ถ้ามันไม่ได้กินหญ้าล่ะ
โอ้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต้องตัดเองเอากิโลตัดเอง
เคี่ยวมือตัดเลยนะ
เออเอามือตัดใน
ร่องพริกอ๋อ
นั้น ต้นพริก
ครับผม
อยากกินน้ำ
อ๋อคุณยายเอาน้ำให้วัวนะผู้ชมครับยกไหวไหมคุณยายนั่นน่ะ
เออ เอาเลย
นี่ผู้ชมครับให้หญ้าวัวด้วยเกี่ยวเกี่ยวหญ้าให้วัวด้วย
เฮ้ย เออ
ให้น้ำวัวด้วย
ให้น้ำงัวด้วย
ทำไมยังไหวอยู่ครับคุณยาย
โอ้เจ็ดสิบแปดแล้วไง
เจ็ดสิบแปดแล้วนะ
เออ
โอ้โหนะผู้ชมครับเจ็ดสิบแปดยังทำได้ทุกอย่างเลยเนาะยาย
เออเท่าผู้ชายนั่น
อืม
แปดสิบสาม
อายุเจ็ดสิบแปดปกติเขาต้องนั่งพักผ่อนแล้วนะ
ใครว่าเขานั่งพักผ่อน
<laughs> ครับผมแต่คุณยายนี่หยุดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
อืมอยู่ไม่ได้
เพราะเราเคยเลี้ยงใช่ไหมครับ
เราเคยเลี้ยง
ผูกพันกับวัวไหมคุณยาย
ผูกพันกับงัว
ผูกพันยังไงบ้างครับ
โอ้สนุกดี ให้มันกินหญ้ากินอะไรก็สนุกดี
ครับผมเคยตีวัวไหมคุณยาย
โอ้ยไม่จริงมันจะมันเจ็บเหมือนกัน
ทำไม อ๋อ
อืม
คุณยายไม่เคยตีวัว
ไม่เคยตี
แล้วเวลามันดื้อคุณยายทำไงบ้างครับ
อ๋อก็ดึงเชือกมันไว้
อ๋อแค่นั้นใช่ไหม
แค่นั้น
อย่าไปตีมันใช่ไหมครับ
อย่าตี
อืมผู้ชมครับคอกวัวของคุณยายแห้งเหลือเกิน
เออแห้งไม่มีเปียกไม่มีอะไรเลย
คุณยายทำยังไงบ้างครับ
โอ้เอาออกไปใส่ นู่นหญ้า
หญ้า เอา
ไปใส่นาเปียนั่น
เดือนละครั้ง
โอ้ อาทิตย์หนึ่งก็ครั้งหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้งอืมเราทำอย่างนี้เพื่อให้วัวได้นอนสบาย
เออ เออให้นอนสบายถ้ามันมีขี้มีอะไรมันก็ ไม่อยาก อยู่แล้ว
อืม
วัวควาย
ครับผมดูแลให้ดีเลยเนาะคุณยายเนาะ
เออดูแลให้ดี
ครับผมสุดท้ายนี้อยากให้คุณยายคุณตานะฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ทำยังไง
คนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับตากับยายต้องทำไงบ้าง
โอ้ตื่นเช้าก็เอาออกให้กินหญ้ากินหญ้าแล้วก็เอาเข้าคอกถ้าแดดมาร้อน
ครับผม อ๋อ
เอาเข้าคอกแล้วก็เอายานี่ให้กิน
แค่นั้นใช่ไหมครับ
แค่นั้นก็ให้มันกินน้ำกินอะไรก็แล้วไป
อ่าโอ้ ครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ